แดมก็จะเดินเข้ามาร้านนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นร้านชื่อดังเลยล่ะเป็นร้านกาแฟอลิสก็จะไปกินกาแฟใส่ไข่ที่ร้านตังเหงียนลีเจนด์ แดมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อ่านี่เพื่อนๆมานั่งรออ่าสภาพภายในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม อ่า มีเมนูมากมายนี่คือร้าน ตังเหงียนลีเจนด์ The Number One Coffee เมนูอ่านไม่ออกเลย ไม่เป็นไรใช้ระบบชี้ๆเอา นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะกินอาหารเช้ากับกาแฟนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ฮัลโหลสวัสดีค่ะและเช้านี้อลิสก็มานั่งกินที่ร้าน ตังเหงียนลีเจนด์อ่าและนี่ก็คือเมนูนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เริ่มจากเมนูแรกเลยอันนี้คือ กาแฟใส่ไข่ของเวียดนามเดี๋ยวเราก็จะลองมาชิมกัน แล้วอลิสก็สั่ง ขนมปัง ใส่เขาเรียกว่าอะไรไส้ไก่อะไรก็ไม่รู้เออถ้าทางน่ากินนะ
เขาให้สแกนแล้วซื้อไม่ใช่รีวิว
นี่ของเพื่อนมีเฝอ น่ากินมาก
เดี๋ยวให้
อ่าเฝอแห้ง เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันดูนะว่าเป็นยังไงอ่า คงต้องคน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 ล่ะไม่รู้ว่าจะต้องใช้หลอดกินได้หรือเปล่านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้วันหนึ่งอาจจะเลอะเทอะนิดหน่อย <laughs> แต่เราจะกินขนมปังล่ะ
กินยังไงก่อน
เราจะกินขนมปังยังไงดี
มันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
เออมันคืออะไร
คงต้องแยกชิ้นส่วนในการกินขนมปังล่ะ
ต้องให้เซียนเส่งเรื่องกาแฟมาสอนกิน
ยกอะไรออกไปก่อน เราแยกชิ้นส่วนขนมปังแล้วแล้วเราก็จะแยกชิ้นส่วนขนมปังใส่ปากเรานะไม่งั้นเราจะอ้าปากไม่ได้นะอ่า อืม ขนมปังปาเก้ เหนียวอ่ะเหนียว แต่ก็อร่อยดีอร่อยดีอยู่ ขออนุญาต enjoy กับมื้อเช้าก่อนนะบายจุ๊บๆ